ไปแลกกันที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีจัดงานมอวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ พี เอช ยู Open House เป็นปีที่ สิบเก้า แล้วครับ โดยที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีนะครับจัดงานมอวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน โดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวันนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีเปิดซึ่งเป็นงานประจำปีนะครับที่ได้รวบรวมผลงานกิจกรรมความรู้ทางวิชาการที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและสังคม สร้างความร่วมมือเครือข่ายการทำงานกับหน่วยงานภายนอกและชุมชน ซึ่งครั้งนี้นะครับจัดเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้ว มีคณะผู้บริหารอาจารย์นักศึกษาเข้าร่วมครับ
อืม ก็มีกิจกรรมเสวนาค่ะในหัวข้อ ห้าสิบห้า ปีมอสร้างประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์ค่ะโดยมีพันโทนายแพทย์ซ่อรวิทย์สุบุญค่ะหรือว่าไล่คนรู้จักในนามหมอกองคนนี้แล้วนะมารวม
อ๋อนี่หมอกองครับนี่
ดารากันแล้วค่ะ
โอ้หน้าตาไก่ๆพี่บอกเกลี้ยง
<laughs> มารวมเสวนาให้ความรู้กับนักศึกษาค่ะแล้วก็มีนิทรรศการผ่านระบบ เอ อาร์ แล้วก็ วี อาร์ ค่ะห้องสมุดผ่าเพลินแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆนัดเนียนค่ะในส่วนของโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีค่ะปีนี้จัดกิจกรรม Learning is Fun นะคะที่อาคารโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ก็มีกิจกรรมซุ้มค่ายข้องนะคะนักเรียนมาค่ายอาหารกันนี่แหละค่ะซึ่งก็ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะในเรื่องของการค้าค่ายมาจำลองเลยว่าตัวเองเป็นเจ้าของกิจการจริงๆนะคะมาค้าค่ายกับลาดนัดจริงค่ะมีกิจกรรมซุ้มงานวัดป่าลูกโป่งกิจกรรมจากเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็นอกจากนี้มีกิจกรรมทางวิชาการให้นักเรียนได้มารวมสนุกค่ะสนุกแล้วก็ได้ความรู้ควบคู่ไปกันในด้านของวิชาเคมีคณิตศาสตร์ชีววิทยาแล้วก็ฟิสิกส์นะคะมีการแข่งขันจรวดน้ำกันนะพี่เบาเกรียงใครไปได้สู้ว่าก็ชนะไปเลยเนี่ยค่ะซึ่งเขาก็ไปดิจากขวดน้ำโดยแข่งขันจากระดับความสูงที่จรวดเคลื่อนไปใครสูงเอาชนะไปส่วนการแข่งขันลูกข้างลวดเนี่ยแหละค่ะก็เป็นการทำคอดลวดเมื่อที่เราเล่นกันตอนแรกๆกันนะว่าทำพรื้ให้มันมุ่นต่อเนื่องได้นานที่สุด
อืม อืม ครับ อ๋อไม่เคยเล่นแต่เล็กเล่นเกมกดแล้ว
เล่นเกมก็แล้วไอ้ยานี่ ขี้ฮอกตอกนรกนะรู้ไหม <laughs> เอาเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ได้จัดขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับอ่ะ
ไปเที่ยวกันบ้างเอาเวอร์ทีนี้
วันนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะที่หมอนะครับไปเที่ยวกันได้ครับ
อ่า นั่นแหละค่ะ